สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกพันธุ์ปลาชะโอนของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุโขทัยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 3-5 เซนค่ะ ปลาชะโอนเป็นปลาน้ำจืดที่เลี้ยงง่ายนะคะ เราปรับอาหารให้ทุกท่านแล้ว สามารถนำไปเลี้ยงต่อได้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยอาหารสัตว์น้ำวัยอ่อนนะคะ อาจจะเป็นอาหารปลาดุกเล็กพิเศษ หรืออาหารกบเล็กได้เลยค่ะ ปลาชะโอนเป็นปลาที่ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ 6-7 เดือนนะคะ ขนาดที่ได้ก็จะได้ประมาณขนาดอยู่ที่ 8-12 ตัวต่อกิโลกรัม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การให้อาหารของเราด้วยนะคะ และระบบน้ำ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านำไปเลี้ยงในบ่อดินเนี่ย การเจริญเติบโตก็จะยิ่งไวขึ้นนะคะ หรือในระบบที่เป็นระบบนาโนออกซิเจนหรือระบบไบโอฟอกนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มการเจริญเติบโต แล้วก็เพิ่มความหนาแน่นได้ด้วย การเลี้ยงแบบปกติก็จะใช้อยู่ที่อัตราการปล่อยจะอยู่ที่ 30-50 ตัวต่อตารางเมตร การเลี้ยงในระบบนาโนออกซิเจนหรือระบบไบโอฟอกนะคะ ก็ได้ตั้งแต่ 700 ถึง 1,000 ตัวต่อตารางเมตรนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลย ช่องทางติดต่อค่ะ 086-939-7739 ค่ะ